เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถเก๋งราคามอไซค์เลยครับ ถูกกว่ามอไซค์อีกนะครับ 29,900 บาทนะครับ รถบ้านแท้ๆเดิมๆเลยครับ ระบบเดิมใช้ได้ครบๆนะครับ เป็น Toyota Corolla ปี 37 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับคันนี้ น้ำมันล้วนครับไม่เคยแก๊ส เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยนะครับ ราคา 29,900 บาทนะครับ คุ้มค่าไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนกันได้สบาย น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ กรองน้ำมันเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของเหลวเปลี่ยนให้เรียบร้อย แอร์เย็นนะครับ ล้างคอมแอร์ให้แล้วด้วย ความร้อนปกติวิ่งทางไกลกันได้สบายๆครับ ไปใช้งานกันคุ้มค่าครับ รุ่นนี้อึดถึกทนด้วยนะครับโตโยต้าสามห่วงทนให้ห่วงครับ ฉายาเขาเลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับ มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดถูกใจให้ด้วย ถ้าสนใจคันนี้ก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับ ซื้อรถทั้งทีนะครับ ไปลองขับกันก่อนครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย พิกัดดูรถอยู่สิงห์บุรีนะครับ เจ้าของยังรับแลกเทิร์นถ้วยนะครับ นี่ครับ เครื่องแห้งๆ ไม่ไอไม่ควันเบาะหนังแท้ติดรถครับ เกียร์ดีทุกเกียร์เข้าชิดเข้าครบครับ ระบบไฟติดครบทุกจุด สีสันงามๆ 80% ครับ ไมล์ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ใช้ได้ครบๆเลยนะครับ 29,900 บาทครับ ราคาสุดคุ้ม สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ